สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเพิ่มยอดผู้ติดตามแฟนเพจจะทำยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เปิดแท็บใหม่ค่ะ พิมพ์คำว่า kmm.th นะคะ พิมพ์ตามนี้ได้เลย คลิกลิงก์แรกค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลย แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะนิดเดียว เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ คลิกไปที่สมัครสมาชิกค่ะ นี่หน้าตาขั้นตอนสมัครสมาชิกไม่ได้ยากเลยนะคะ เพียงแค่ใส่ชื่อผู้ใช้งานค่ะ อีเมลนะคะ อีเมลสามารถเป็นอีเมลที่เราปลอมขึ้นมาได้ค่ะ ขอแค่มีที่อยู่อีเมลก็พอค่ะ อย่างเช่น @gmail.com @hotmail.com แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านค่ะ เมื่อกรอกทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ คลิก 2 ช่องนี้นะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกใช้งานได้เลย เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยละกันค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา วันนี้นะคะเราจะมาเพิ่มผู้ติดตามแฟนเพจนะคะ ให้ทุกคนนะคะ คลิกที่ Facebook ค่ะ เลือกนะคะ เลือกได้เลย นี่ค่ะ ผู้ติดตามแฟนเพจ จากนั้นให้เลือกบริการค่ะ เลือกได้ตามต้องการเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ไป Copy ลิงก์หน้าแฟนเพจเราตรงนี้นะคะ และนำลิงก์มาวางได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกปริมาณที่เราต้องการได้เลยค่ะ เอาสัก100พอนะคะ ค่าบริการอยู่ที่ 10 บาทนะคะ จากนั้นให้กดคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลย สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการเติมเงินเข้าระบบนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ไปที่เติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 ช่องทางค่ะ ก็จะมีทั้งสแกน QR Code โอนเงินแนบสลิปค่ะ True Money Wallet อังเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money ค่ะ แต่ละช่องทางนะคะ ก็จะมีการ แนะนำนะคะว่าจะต้องทำยังไงในการเติมเงินนะคะ ต่อไปประวัติการสั่งซื้อค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ประวัติการสั่งซื้อของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ขั้นตอน รอดำเนินการนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการบริการเพิ่มเติมนะคะ นอกเหนือจากที่ซื้อไปแล้วก็สามารถมาเลือกที่บริการได้เลย ก็จะมีทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะคะ Telegram Twitter ค่ะ สามารถเลือกคัดสรรได้เลยว่าต้องการอะไรนะคะ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะคะ ก็ให้ไปที่ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้ดูตรงคำอธิบายค่ะ ก็จะมีลูกตาเปิดอยู่ก็คลิกตรงที่ลูกตาค่ะ และตรงนี้นะคะก็สามารถสร้างคำสั่งซื้อที่เราต้องการได้เลยนะคะ เพียงแค่คลิกตรงนี้ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการติดต่อแอดมินนะคะเราก็จะมีช่องทางการติดต่อแอดมินให้2ช่องทางค่ะ ก็จะมีทั้ง LINE นะคะ แล้วก็ ทางตั๋วช่วยเหลือนะคะ LINE นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่ทุกคนนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ มันก็จะเด้งเข้ามาสู่ QR code LINE นะคะ สามารถใช้โทรศัพท์สแกน QR code ได้เลยค่ะ แล้วก็ช่องทางตั๋วช่วยเหลือนะคะ ก็อยู่ตรงนี้เลย นี่นะคะ ตั๋วช่วยเหลือ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากยกเลิกคำสั่งซื้อหรือว่าต้องการเร่งคำสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถมากรอกตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไลน์ให้สแกน QR code เหมือนกันค่ะ เอาไว้พูดคุยกับแอดมินนะคะ เวลาเรามีปัญหาอะไรนะคะ แอดมินจะได้ช่วยแก้ไขได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนเยอะนะคะ สามารถ Copy link ของตัวเองนะคะ แล้วส่งให้เพื่อนได้เลยนะคะ อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ 5% ค่ะ อัตราจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่แชร์เว็บไซต์ของเรานั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เราช้าเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้แฟนเพจของเรามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้ทุกคนรีอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะ ผู้ติดตามและผู้กดใจของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีแถมให้เล็กๆน้อยๆด้วย ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานั้นสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ เข้าไปกดใช้งานกันได้เลยสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะพาทุกคนไปปั๊มอะไรกันแน่นะคะ ก็รอชมรอติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ